คนพาทัวร์จะพาทำ ส้ม ส้มตับ เอ้ย คือเครื่อง ได้มาชิ้นแบบนี้ แบบนี้เลย อืม นี่มันก็จะได้ชิ้นชิ้นสวยๆแบบนี้ อืม ทำตับหวานก็อร่อยนะ ปลาทัวลองใส่ลาบแล้วก็อร่อย อ๋อมือเช็ดผม เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ น้ำตาล ยังไงก็ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ขอใส่ชูรสหน่อยนะคะ ชูรสปกติไม่ค่อยใส่ มีรสดี ใส่แต่ รสดีนะคะ ก็เลยวันนี้ทำแหนมน่าจะกินคนเดียวเลยใส่ใส่ชูรสไปด้วย ไม่ใช่ยำแหนมสิ ทำส้ม ส้มตับไว้ทอด ข้าว มาแล้ว พอหยาบพอหยาบหยาบพอนี่แหละทุกคนไม่ตำมาก อืมตำเพื่อจะเอากระเทียมในครกนี่แหละ นะ สัดส่วนปลาทัวไม่รู้นะปลาทัวกะเอาทุกอย่างกะเอามาเลยค่ะ
มันอยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรเยอะเนี่ยอย่างนี้ถือว่าข้าวน้อย อืมเวลาเรามีมีข้าวมันส้ม เนื้อส้มหมูส้มอะไรเงี้ยให้ให้ข้าวมันเยอะๆ เวลากินแล้ว ข้าวมันจะช่วยให้ออกให้รสเปรี้ยว อย่างหมักไว้อย่างนี้ก็ทอดได้เลยนะ ไม่ต้องค้างคืนเลย น้ำตาลกับ น้ำตาลกับกระเทียมมันจะทำปฏิปฏิ
กิริยากันนะคะทุกคนดูสีมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว สีของตับ มันโดน มันโดนกระเทียมข้าว มันก็จะทำให้ เปรี้ยวแบบว่าถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะไม่ต้องค้างคืนก็ได้ ทอดได้เลย แต่ตับพาทัวก็ไม่ได้กินวันนี้ ยังไงก็ต้องทอดพรุ่งนี้เลยต้องเอาแล้วก็ เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพาทัวจะทอดให้ดูนะคะ เป็น เป็น วันพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ข้าวก็จะได้ปิดฝาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัวปิดมันหรอกตัวปิดอันนี้มันใหญ่เกิน ก็เอาปิดฝาแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นได้เลย เดี๋ยวมาเจอกันตอนทอดนะคะ นี่ ส้ม ตับ หมูนะคะพาทัวร์ได้ทำการ ทำเมื่อวาน วันนี้ก็ทอดเลย เดี๋ยวเรา โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยทุกคนไฟแรง <laughs> เดี๋ยวผ่อนไฟนิดนึง ใส่ไปหมดเลยส้มตับหมู โอ้ย โอ้ยทุกคนตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้หมด เดี๋ยวจะเอาอะไรมามา เนี่ยซื้อมาน้อยที่สุดแล้วนะ เยอะจัง มันกินไม่หมดทำทำลาบเมื่อวาน ส้มส้ม หอมมากเลยทุกคนหอมหอม ไม่ค่อยแรงแล้ว ข้าวมันก็อย่าทิ้งนะ เอาลงไปด้วย เวลามันสุกมันกรอบเนี่ย ข้าวพวกนี้จะหอมมาก ข้าวกระเทียม หอมมากทุกคน ก็เหมือนส้มหมู ส้ม เนื้อ ส้ม อ่ะ นี่แหละ อืม อันนี้แต่นี่เป็นส้มตับ เป็นส้มตับ ถ้าเกิดว่ามันกระเด็น ส่วนกระทะนี้เดี๋ยวจะผัดข้าวก็เลยมาวางไว้ตรงนี้ ผัดให้สุก
อันนี้ก็สุกแล้ว
ตับเนี้ยพวกแหนมพวก พวกแหนมพวกอะไรอันนี้พอทัวดูดดูดไอ้ลมดูดนี่นะ ดูดอากาศออกเพราะมันกลิ่นแรงมากปิดประตูหมดเลย ตับ เอเนี่ยพวกแหนมพวก ส้มเนื้อส้มอะไรถ้าทอดแบบนี้เอาน้ำมันเก่าเลยนะคะไม่ต้องเอาน้ำมันใหม่หรอก เพราะว่าน้ำมันนี้มันก็ ใช้ได้ เดี๋ยวสักพักก็สุกแล้วค่ะ สุก พวกข้าวมันยังไม่สุกอ่ะทุกคน พวกข้าวพวกกระเทียมยังไม่ไม่สุกเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีกนิดนึง ค่ะได้นะ ตักเอาแต่ตับออกก่อนนะคะตักออกมาแต่ตับนะคะเหลือ กระเทียมกับข้าว ค้างไว้ก่อนอย่างนี้ ให้เหลือกระเทียมกับข้าว กระเทียมเราเริ่มสุกแล้วนะเดี๋ยวก็ตักกระเทียมส่วนนี้ก็ใส่ใส่ใส่จานเอาไว้นี่ เดี๋ยวเรามาตักกระเทียมได้ เราเอาแต่กระเทียมนะ กระเทียมกับข้าวกรองเอามา เดี๋ยวกรองมาเสร็จก่อนนะคะอืมตักได้เลยค่ะอาจจะดูไม่ไหม้นิดหนึ่งเพราะว่า <laughs> ลืมปิดไฟนี่ ปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ ใส่แตงให้ดูน่ากินนิดหนึ่งนะคะ ใส่แตง ใส่แตงแล้วนะคะ ใส่ หอม หอมแดง อืม นี่ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวเธอก็จะใส่ ใส่กระเทียมนะคะ ไว้ใส่หอมกับข้าว นี่ค่ะ โรยกระเทียมแล้ว กระเทียมเจียวแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้นี่ทอดของเรานะคะ ที่ทอดของเรา แล้วก็นี่ ใส่ดอกไม้ ให้ดูสวย เกสรให้ดูสวยงาม เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหม ขอบคุณนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่ ติดตามพาทัวร์นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พาทัวร์ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกความทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย กินข้าวด้วยกันนะคะ